สวัสดีตอนนี้เราก็จะมาอะไร
อ้าวมัน
มารีวิว เอ่อเอ่อ
ส่งค่ะบางทีเราส่งแล้วเราก็ไปทำงานต่อ
เอ่อ SnansBlade อะไรสักอย่างเนี่ย
บ้านนะลูกเอากุญแจไป
นี่ซึ่งอาวุธชิ้นนี้เป็นอะไรที่ ไม่แตกต่างเลยนะ
มาดูนะ
ไม่แตกต่างอะไรจากเคียวของ
พ่อแม่มีหรือไม่มี
อิงเซนะ เนี่ยไม่แตกต่างเลยเนี่ยมันตี
ครับใครที่มักจะมาส่งเราที่บ้านฮะแท็กซี่สิครับรออะไร
มันตี universe อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ damage สามแสนสี่หมื่นห้าพันอันนี้ damage สามแสนห้าหมื่นห้าพัน
ด้วยครับ
แต่แต่ตีเร็วกว่ามาหนึ่งวินะระยะน้อยกว่าด้วยราคากับเซเบอร์เลยโคเซเบอร์ นะแต่ damage เยอะกว่า
คุณเมย์ครั้งหนึ่งฮะใครที่มักจะส่งเราที่บ้านฮะ
นะ ผมก็คิดว่า มันก็ไม่ได้แตกต่างมันก็ถือว่าดีนะ เพราะ damage มันก็เพิ่มมาหนึ่งหมื่นนะเนี่ยก็ตีอย่างนี้เลย
จังหวะมาเนี่ย
แล้วก็วิธีการแห่นะผมจะขึ้นรูปบอสนะก็คือ เราก็ต้องไป เออ อะไรไปโลกเนี่ยโลกสามพันนะ
มอไซค์วินก็เป็นเป็นหนึ่งในภาหนะที่เรา
เนี่ยโลกสามพันนะเข้าไป
ฟังก็ต้องระวังด้วยเวลานั่งมอไซค์วินนะฮะเก็บขาด้วย
เจ็บปุ๊บแล้วก็ต้องไป อะไรไปเหยียบด้านหลังของไอ้ตัว ตัวสีขาวเหลี่ยมๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ
เอาเข่าเราไปกวาดกระจกข้างใครอะ
นี่ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ที่มันยืนโบกมืออยู่ นั่งบดมือนะ มันก็พูดว่า Summer with never end thank to me อ่านอ่านอ่านไม่ค่อยเจอกัน
เก้าเหรอ
นะแล้วก็พอเรา เข้ามาด้านหลังไงก็จะเจอกับนี่
หรือไม่มี
แซนอะไรวะแซน จี้แซนดี้เออ
เหลืออีกสองข้อเท่านั้นพินโยครับหาให้เจอครับ
โค้ดดัมมี่ เวลเจ็ดพันนะไอ้คือเราต้องมียี่สิบวีเซนนะแต่มันไม่ได้เขียนบอกนะ
มาทีละคนใช่ไหม
แต่จริงเราต้องมียี่สิบวีเซนเพื่อจะได้ฟาร์มเวลถึงเจ็ดพันมาตีบอสตัวนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปบอสตัวนี้นะแล้วก็ บอสตัวนี้คือ อะไรมันมีลูกเล่นแค่สองลูกเล่นเองนะแต่ลูกเล่นมันค่อนข้างจะ แรงนะ damage สามแสนสูงสุดนะถ้าเกิด ถ้าเกิดมันเอาจริงจะเป็น damage สามแสนนะต่อครั้ง คือมันจะมีทรายคือเป็นตึกทรายเลยนะแล้วก็มี Gather Buster ที่ยิงแล้วเราไม่เป็นไรเลยนะคือเราโดนไม่เป็นไรเลยนะ วิ่งจะอะไรอย่างไม่เป็นไรนะเอาจริงนะแค่หลบเอามีดฟันฟันฟันไปเรื่อยก็ชนะแล้วคือมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยใช่ไหม
แล้วนะฮะสองข้ออยู่นั้นระวังเขาจะ
ก็แนะนำให้มาตีนะง่ายกว่าอิงเซอีก นะ
ใครที่มักจะมาส่ง
นี่ผมก็จะได้อาวุธชิ้นนี้มานะซึ่งอาวุธชิ้นนี้ผมคิดว่าก็ ไม่ได้แตกต่างเหมือน เหมือนเหมือนอะไรเหมือนเหมือนอีแซนเลย
จะเล่นต่อไปแต่ถ้าไม่มี
เหมือนเหมือนไอ้คลิปก่อนอันนี้ที่ผมรีวิวอาวุธอีแซนหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นแหละเวลของมันนะ มันก็มันก็เหมือนเดิมอะ <laughs> เหมือนแค่แบบอะไรแหละแล้วก็ skill เนี่ย rocket rocket อะไรวะล็อก rocket เออล็อกล็อกล็อก เอ่อ rocket fist นะ หรือ อาจจะไม่ใช่ fist ดิอะไรสักอย่างเนี่ย อ่ามันเป็น rocket นะคือ damage เจ็ดแสนห้านะก็เยอะสุดเลยที่ผมสูบได้ก็ skill บันไดก็เหมือนเดิมอะ ที่ผมเคยใช้นะก็ skill บันไดก็ ที่จริงผมอยากได้ skill Sand มันมี skill Sand ด้วยนะ แต่สุ่มยังไงก็สุ่มไม่ได้ทีนะ ฟาร์มมาทั้ง สี่พันสุ่มไปแล้วได้แอดกอร์แต่ผมไม่ใช้นะ อยากได้ Sand อะโลภมากจะสุ่ม Sand สุดท้าย ได้อันใดนะ เนี่ย ผมจะรีวิวให้นะ แล้วเข้าไปตีนะเข้าไปตีนะ เข้าไปตี damage ของมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ค่อยแตกต่างอะเออ เอาผมจะรีวิว ฟิตเอสล็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยการ damage เจ็ดแสนห้านะก็จะยิงเปี้ยงเป็นมวยจะมันคล้ายๆกับนวมมากกว่านะ เออ ไม่ใช่ล็อกเก็ตเท่าไหร่ แล้วก็ skill ได้ ก็อันนี้ก็หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะ นะ ก็ อัปเดตนี้เอ้ยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่อัปเดตดิอะไร ก็อาวุธชิ้นนี้ก็ถือว่าไม่แตกต่างอะไรเท่าไหร่นะแนะนำว่าอย่าไปตีเลยดีกว่านะเอาไว้โชว์เท่ก็ได้นะเพราะมันก็เท่อยู่อะเออดูดิสีสองสี นะ แต่ถือว่าเอาไป ตีมอนก็ถือว่าไม่ได้ตีแรงอะไรขนาดนั้นหรอก นะก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่าไหร่วะสี่นาทีนะ ก็ต่อไปขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ นะ ขอโทษนะผมการกด subscribe อย่าลืมด้วย ไปแล้ว ตอนนี้ผมมีดิสแล้วนะ อย่าลืมไปเข้าดิสกันด้วยนะทุกคน นะ ตอนนี้ เราทำการตั้งค่าหรือตั้งอะไรเสร็จแล้วนะ อย่าลืมเข้าดิสไปด้วยเดี๋ยวผมทิ้งดิสใต้ใต้คลิปไปเลยนะ ก็อย่าลืมด้วยนะ โอเคนะ